ที่บริเวณชั้น 2 อาคารที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่น ถนนกลางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อัน นี้ก็คือ
นายสุพนัส นันสมบัติผู้ช่วยหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่น
แต่ละเจ้าก็มาเป็นหมื่นฉบับ
เปิดเผยต่อทีมข่าวขอนแก่นชาแนลถึงสถิติของการจัดส่งเอกสาร
เป็นหมื่นฉบับ
จดหมายหรือพัสดุภัณฑ์ต่างๆ ที่มาขอรับบริการกับทางสำนักงานไปรษณีย์ขอนแก่น เฉลี่ยวันละกว่า 15,000 บาท หรือประมาณเดือนละ 1 ล้านรายการพบว่ามีเพียงการส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรหรือโปสการ์ดเพียงไม่ถึง3%เท่านั้นค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระตุ้นให้คนขอนแก่นนั้นรักในการเขียน โดยเฉพาะกับการเขียนจดหมายไปรษณียบัตรหรือโปสเตอร์ที่เพิ่มขึ้น
เคยส่งโปสการ์ดค่ะ ไม่ค่อยบ่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ส่วนมากก็ติดต่อทางอินเทอร์เน็ต
ก็ถ้าเกิดว่าเราเขียนโปสการ์ดเราก็จะได้ เขียนแสดงความรู้สึกของตัวเองลงไปในสิ่งนั้น แล้วผู้ที่รับสารเขาก็จะได้รู้สึกจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าอย่างเช่นในการส่งอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราพูดอยู่ด้วยเนี่ยเขารู้สึกยังไงจริง ๆ
บรรยากาศที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นมีผู้สนใจที่มาขอรับบริการรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมเขียนและส่งจดหมาย รวมถึงโปสการ์ดให้กับตนเองและครอบครัว เพื่อเป็นที่ระลึกตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งทางที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นได้เตรียมโปสการ์ดและจดหมายให้ส่งฟรีจำนวน 300 ฉบับนอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการและให้บริการพิเศษเนื่องในวันไปรษณีย์โลกด้วยนะคะ โดยทำการติดตั้งตู้จำลองไปรษณีย์รุ่นแรก การติดตั้งซุ้มถ่ายภาพที่ระลึกเนื่องในวันไปรษณีย์โลกประจำปี 2557 ค่ะ
ประชาสัมพันธ์วันไปรษณีย์โลกดังที่น้องนักข่าวได้เห็นที่ห้องโถงนะครับ ซึ่งก็จะมี เป็นโอกาสให้ทุกคน ที่มาวันนี้นะครับ สามารถที่จะเขียน ไอ้โปสการ์ดเนี่ยส่งฟรีนะครับรับโปสการ์ดที่ตรงที่บูธของเราแล้วก็เขียนส่งหาใครก็ได้ฟรี นอกจากโปสการ์ดแล้วเขียนจดหมายส่งฟรีด้วยนะฮะอัตราไม่เกินพิกัดแรกเนี่ยไม่เกิน 20 กรัมเนี่ยก็ส่งฟรีนะครับ เราประทับตาของ สัปดาห์ไอ้วันไปรษณีย์โลกแล้วก็ส่งฟรีเลยนะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญ พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใช้บริการที่มาใช้บริการนะที่ไปรษณีย์ขอนแก่นแห่งนี้ ได้ร่วมมีโอกาสเขียนจดหมายเป็นที่ระลึกสักทีหนึ่งนะ
ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพสากลไปรษณีย์โลก หลังจากที่มีการจัดตั้งกรมไปรษณีย์และให้บริการ และได้มีการร่วมกันกำหนดให้วันที่ 9 ตุลาคม เป็นวันไปรษณีย์โลก World Post Day ขึ้นในปี 2512 เพื่อเป็นการส่งเสริมการเขียนจดหมาย อันเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเสรีภาพผ่านตัวอักษรค่ะ โดยไม่จำกัดเชื้อชาติหรือศาสนา โดยให้ทุกคนบนโลกสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ธงชัยมนตรีถ่ายภาพสาลิสลาเทียนจันทึก ทีมข่าวขอนแก่นชาแนลรายงาน